คนอื่นๆ ตะโกนเรียกจากนอกห้อง ออกมา แต่ชาลีไม่ยอมออกมา ภายหลังการพูดคุยและอ้อนวอนครู่หนึ่ง คนอื่นๆก็ยอมแพ้ต่อความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง แล้วเข้าไปในห้องของครูคีติ้ง ห้องของครูคีติ้งเป็นห้องเล็กๆ ที่ว่างเปล่าและดูเหงาๆ พวกนักเรียนยืนกระสับกระส่ายด้วยความไม่สบายใจ นูวันด้า พิทกระซิบ เราไม่ควรอยู่ในนี้นะ ชาลีไม่สนใจ เขาเดินไปดูรอบๆห้อง มีกระเป๋าเอกสารสีน้ำเงินใบเล็กๆ วางตั้งอยู่บนพื้นตรงข้างๆประตู มีหนังสือสองสามเล่มวางอยู่บนเตียง บางเล่มดูกระลุ่งกระดิ่งทีเดียว ชาลีเดินไปที่โต๊ะ แล้วหยิบรูปที่ใส่กรอบไว้ขึ้นดู เป็นรูปของผู้หญิงอายุยี่สิบเศษๆคนหนึ่งที่สวยทีเดียว โอ้โห ดูเธอสิ เขาผิวปาก ที่ข้างๆรูปมีจดหมายที่ยังเขียนไม่เสร็จวางอยู่ ชาลีหยิบจดหมายนั้นขึ้นอ่าน เจสสิก้า ยอดรักของผม ช่วงเวลาที่ปราศจากคุณ มันช่างเหงาเหลือเกิน ทั้งหมดที่ผมทำได้เพื่อให้รู้สึกสบายใจขึ้น คือการเฝ้ามองรูปอันแสนสวยงามของคุณ หรือหลับตาลง แล้วจินตนาการถึงรอยยิ้มอันสดใสของคุณ แต่จินตนาการอันต่ำต้อยของผม เป็นได้เพียงสิ่งทดแทนอันลางเลือนของคุณ โอ้ ผมคิดถึงคุณเหลือเกิน และหวัง ชาลีอ่านต่อไปเรื่อยๆ ขณะที่คนอื่นๆได้ยินเสียงเอี๊ยดอ๊าดของประตู พวกเขารีบถอยห่างออกจากชาลี ซึ่งหยุดอ่านทันทีที่มองเห็นครูคีติ้งยืนอยู่ที่ประตู สวัสดีครับครูคีติ้ง ดีจังครับที่ครูมา ชาลีรีบตะโกน คีติ้งเดินเข้ามาหาเขา แล้วหยิบจดหมายไปด้วยอาการสงบ เขาพับจดหมายแล้วเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ ผู้หญิงก็เหมือนกับวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ละนะพวกเธอ ต้องเทิดทูนบูชาในทุกโอกาสที่ทำได้ คีติ้งพูด แล้วเดินไปที่โต๊ะเขียนหนังสือ ดึงลิ้นชักออกมาแล้วใส่จดหมายไว้ในนั้น มีอะไรอื่นที่เธอสนใจที่จะค้นหาอีกหรือเปล่า คุณดาลตัน เขามองไปที่ชาลี ขอโทษครับครู ชาลีขอโทษ ผม เอ่อ พวกเรา ชาลีมองไปรอบๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ นีนก้าวออกมา โอกัปตัน ไมกัปตัน พวกเรามาที่นี่เพื่อคุยอะไรบางอย่างกับครูครับ เขาอธิบาย ตกลง คีติ้งพูด แล้วมองไปที่พวกเขาทั้งหมด พวกเธอหมดนี่เลยหรือ ที่จริงแล้ว ผมคนเดียวที่อยากคุยกับครูครับ นีนพูดแล้วหันกลับไปมองพรรคพวก ชาลีกับคนอื่นๆ โล่งอกที่ได้โอกาสออกไป ผมต้องไปดูหนังสือ พิทพูด ใช่ครับ คนอื่นช่วยรับ สวัสดีครับ ครูคีติ้ง พวกเขารีบออกไปแล้วปิดประตู แวะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ คีติ้งพูด ขณะที่พวกเขาเพิ่งออกไป ขอบคุณครับครู พวกเขาตะโกนกลับมา เสียงนั้นกำลังลอดผ่านประตูที่ปิดแล้ว พิทชกไหล่ชาลี ให้ตายเถอะวะนูวันด้า แกมันบ้า เขาพูด ก็เราเพลินไปหน่อยนี่ ชาลียักไหล่ คีติ้งอดยิ้มไม่ได้ ส่วนนีนกำลังเดินไปมาและมองไปรอบๆ โอ้โห พวกเขาจัดห้องให้เล็กจังนะครับครู บางทีพวกเขาอาจไม่อยากให้เรื่องทางโลกเข้ามาทำให้ครูเสียสมาธิในการสอนก็ได้ คีติ้งยิ้มแหงๆ ทำไมครูถึงอยู่ได้ล่ะครับ นีนถาม ผมหมายความว่า เรื่องของการคว้าวันเวลาเอาไว้ ผมคิดว่าครูน่าจะออกไปดูโลกข้างนอก หรือทำอะไรอย่างอื่นมากกว่า อืม แต่ครูก็กำลังดูโลกอยู่แล้วนี่นีน โลกใบใหม่ และนอกจากนั้น สถานที่เช่นนี้ก็ต้องการครูสักคนอย่างครูนี่ เขายิ้มให้กับสิ่งที่เขาพูด เธอมานี่เพื่อคุยเรื่องการสอนของครูหรือไง นีนหายใจลึกๆ คุณพ่อบังคับให้ผมเลิกเล่นละครที่เฮนรี่ฮอลล์ แต่พอผมนึกถึงคาร์เปเดียมและเรื่องทำนองนั้น ผมก็รู้สึกเหมือนติดคุก ครูคลีติ้งครับ การแสดงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม และมันก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการทำ แน่ละครับ ผมเข้าใจเจตนาของคุณพ่อ ครอบครัวของเราไม่รวยเหมือนชาลี แต่คุณพ่อเขาวางแผนการชีวิตของผมไว้หมดแล้ว โดยที่เขาไม่เคยแม้แต่จะถามว่าผมต้องการอะไร เธอเคยพูดกับคุณพ่อเหมือนกับที่เธอเพิ่งพูดกับครูเมื่อครู่นี้หรือเปล่า เกี่ยวกับความรักที่เธอมีต่อการแสดงน่ะ ครูคีติ้งถาม ไม่มีทางหรอกครับ เขาต้องฆ่าผมแน่ๆเลย งั้นเธอก็กำลังเล่นละครให้ท่านดูอยู่นะสิ ใช่ไหม คีติ้งตั้งข้อสังเกตด้วยท่าทีนุ่มนวล เขาจ้องมองนินที่กำลังเดินอย่างกระสับกระส่าย นิน ครูรู้ว่าฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่เธอต้องพูดกับคุณพ่อของเธอ และให้ท่านได้รู้ว่าที่จริงแล้วเธอเป็นยังไง คีติ้งพูด แต่ผมรู้ว่าพ่อจะพูดยังไง เขาจะบอกว่าการแสดงก็เป็นแค่เรื่องสนุกชั่วครั้งชั่วคราว ที่ไม่สลักสำคัญ ไม่มีค่าที่จะจดจำ แล้วก็จะบอกผมว่าพวกเขาหวังให้ผมประสบความสำเร็จมากแค่ไหน และบอกให้ผมลืมเรื่องการแสดงซะ เพื่อประโยชน์ของตัวผมเอง เอาล่ะ คีติ้งพูด ขณะที่นั่งอยู่บนเตียง ถ้าการแสดงเป็นมากกว่าความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว เธอก็ต้องพิสูจน์ให้ท่านได้เห็น แสดงให้พ่อของเธอเห็นความลุ่มหลงและเอาจริงเอาจังของเธอ และรับทราบว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องการทำจริงๆ ถ้าไม่ได้ผล อย่างน้อย พอเธออายุถึงสิบแปด เธอก็จะสามารถทำในสิ่งที่เธอต้องการได้ สิบแปด แล้วเรื่องละครล่ะครับ การแสดงจะมีในคืนพรุ่งนี้อยู่แล้ว คุยกับท่านนีล คีติ้งย้ำ ไม่มีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้อีกแล้วหรือครับ นีลขอความเห็นใจ ไม่ ถ้าเธอต้องการที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง นีลกับคีติ้งนั่งเงียบอยู่นาน ขอบคุณครับครูคีติ้ง ในที่สุดนีลก็พูดขึ้น ผมต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำยังไง ระหว่างที่นีลคุยอยู่กับครูคีติ้ง ชาลี น็อกซ์ พิต ทอด และคาเมรอน ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ถ้ำที่หิมะตกลงปกคลุมจนกลายเป็นผ้าห่มนุ่มสีขาว ราวกับจะปกป้องพื้นดินให้พ้นจากความหนาวเหน็บของลมหนาวที่หวีดหวิวพัดผ่านหุบเขา พวกเขาแยกย้ายกันอยู่ภายในถ้ำที่จุดไว้ด้วยแสงเทียน แต่ละคนต่างวุ่นวายไปตามเรื่องตามราวของตน ไม่มีใครกล่าวเปิดการชุมนุม ชาลีเป่าแซกโซโฟนเป็นท่วงทำนองเศร้าๆ น็อกซ์นั่งอยู่ที่มุมหนึ่ง กำลังพึมพำอยู่คนเดียว ระหว่างที่เขียนบทกวีแห่งความรักสำหรับคริสอย่างขมักเขม้น ทอดนั่งเขียนอะไรอยู่คนเดียวเหมือนกัน คาเมรอนอ่านหนังสืออยู่ ส่วนพิตยืนอยู่ที่ผนังถ้ำ กำลังขูดผนังจารึกข้อความจากหนังสือ คาเมรอนมองนาฬิกา อีกสิบนาทีจะถึงเวลาปิดหอแล้ว เขาเตือนคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครขยับ นายกำลังเขียนอะไรน่ะ น็อกซ์ถามทอด ไม่รู้เหมือนกัน บทกวีมั้ง ทอดตอบ ไว้อ่านในชั้นเรียนเหรอ ไม่รู้สิ พวกเราจะถูกตัดคะแนนนะ ถ้าไม่รีบออกไปจากที่นี่ หิมะกำลังตกหนักด้วย คาเมรอนพูด ชาลีไม่สนใจคาเมรอน ยังคงเป่าแซกต่อ ทอดก็ยังคงเขียนต่อ คาเมรอนมองไปรอบๆแล้วยักไหล่ เราไปดีกว่า เขาพูดแล้วเดินออกจากถ้ำไปคนเดียว น็อกซ์อ่านบทกวีแห่งความรักสำหรับคริสอยู่คนเดียว แล้วเอามือฟาดต้นขา ให้ตายเหอะ ถ้าทำให้คริสอ่านบทกวีชิ้นนี้ได้แล้วก็ เขาคร่ำครวญ ทำไมนายไม่อ่านให้เธอฟังล่ะ พีทแนะ วิธีนี้นูวันด้าใช้ได้ผลมาแล้วนะ เธอไม่ยอมพูดกับเราด้วยซ้ำนะพีท น็อกซ์ครวญ โทรไปเธอก็ไม่ยอมรับสาย นูวันด้าร่ายบทกวีให้กลอเรียฟัง แล้วเธอก็คลั่งไคล้เขา ใช่ไหมนูวันด้า ชาลีหยุดเป่าแซก เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ถูกเพง เขาให้ความเห็นแล้วเป่าต่อ ไกลออกไปจากถ้ำ เสียงกริ่งบอกเวลาปิดหอดังขึ้น ชาลีเป่าเพลงของเขาจบแล้วเก็บแซกใส่กล่องแล้วออกจากถ้ำ ทอดกับพิทเก็บข้าวของแล้วตามเขาออกไปสู่ความมืดของยามราตรี น็อกซ์ยืนอยู่คนเดียวในถ้ำ ตามองอยู่ที่บทกวีของเขา จากนั้นเขาก็ยัดมันใส่หนังสือ เป่าเทียนให้ดับ แล้ววิ่งเข้าไปในป่าด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ในเมื่อมันใช้ได้ผล เราก็ต้องใช้ได้ผลเหมือนกัน เขาคิดในใจ ระหว่างที่เริ่มวางแผนคร่าวๆว่าจะทำให้คริสอ่านบทกวีของเขาได้อย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้น พื้นดินถูกปกคลุมด้วยหิมะหนา น็อกซ์ออกจากหอพักแต่เช้าตรู่ ใส่เสื้อผ้าหลายชั้นเพื่อสู้กับอากาศหนาวและลมเย็นยะเยือก เขาปัดหิมะออกจากจักรยาน ยกจักรยานไปบนทางที่มีคนกวาดหิมะไว้แล้ว แล้วรีบปั่นออกไป ปั่นลงเขาจากสถาบันเวลตันไปสู่ริชเวย์ไฮสคูล เขาจอดจักรยานไว้นอกโรงเรียน วิ่งเหมือนคนบ้าฝ่าบรรดานักเรียนที่อยู่ตามทางเดิน นักเรียนทั้งหญิงชายกำลังจอแจอยู่แถวนั้น บ้างก็แขวนเสื้อโค้ทเก็บใส่ล็อกเกอร์ บ้างก็หยิบหนังสือ บ้างก็คุยกันหยอกล้อกัน น็อกรีบวิ่งไปตามทางเชื่อมระหว่างตึก แล้วหยุดถามนักเรียนคนหนึ่ง จากนั้นเขาก็เลี้ยวไปขึ้นบันไดทีละสองขั้นขึ้นไปยังชั้นสอง คริส น็อกเรียกเมื่อเห็นคริสกำลังยืนอยู่ที่ล็อกเกอร์ เธอกำลังคุยกับเด็กสาวๆเพื่อนๆของเธออยู่ เธอรีบเก็บข้าวของแล้วหันตัวหนีเมื่อน็อกซ์วิ่งเข้าไปหา น็อกซ์ เธอมาที่นี่ทำไม เธอดึงเขาเข้าหลบมุมให้พ้นจากพวกเพื่อนๆ ผมมาขอโทษเรื่องคืนนั้น ผมเอานี่มาให้คุณ มันเป็นบทกวีที่ผมแต่งขึ้นเอง เขาถือบทกวีกับดอกไม้ช่อหนึ่งที่เริ่มโรยและบอบช้ำเนื่องจากความเย็น คริสมองแต่ไม่รับ ถ้าเซธเห็นเธอ เขาต้องฆ่าเธอแน่ เธอไม่รู้เหรอ เธอคร่ำครวญ